สวัสดีค่ะ มาทราบผลฟุตบอลประจำเช้าที่ 26 สิงหาคม 2568 กันนะคะ เริ่มที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนมีแต่กันหนึ่งคู่แชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลเอาชนะนิวคาสเซิลอย่าง มันสิ่งสำคัญกำเนิดดาวรุ่งรุ่งพุ่งแรงอย่างริโอเอ็นกูโมฮา เกมนี้แชมป์เก่าเล่นไม่ค่อยดีมากนัก เริ่มเกมเป็นด้านลิเวอร์พูลขึ้นนำก่อน 1-0 เจ้า บ้านจากนิวคาสเซิลต้องเสียเปรียบตัวผู้เล่นอีก เพราะโดนใบแดงจังหวะเข้าทำรุนแรงใส่เฟอร์จิล ฟานไดครึ่ง หลังลิเวอร์พูลมาได้ ประตูอีกนำเป็น 2-0 จากอูโกเอกิติเก้หลังจากนั้นนิวคาสเซิลมาทำประตูคืนลวดเป็น 2-2 จากบรูโน่กิมาไรส์และวิลเลียมโอซูล่า และช่วงทดเวลา 7 นาทีที่ 90 บวก 10 ริโอเอ็นกูโมฮา ดาวรุ่งอายุเพียง 16 ปี ซึ่งลงมาเป็นตัวสำรองก็แผลงฤทธิ์ซัดประตูชัยทำให้แชมป์เก่าเก็บ 3 แต้มสำคัญได้อย่างสุดยอด ซึ่งสถิติของลีโอเอ็นกูโมฮา หลังซักประตูชัย ให้ลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิลในนัดนี้ ลีโอเอ็นกูโมฮา เป็นนักเตะที่อายุที่น้อยที่สุด 133 ปีของลิเวอร์พูล ซึ่งเขามีอายุเพียง 16 ปี 361 วันเป็นนักเตะอันดับ 4 ที่ยิง ประตูในเกมพรีเมียร์ลีกต่อจาก เจมส์วอน 16 ปี 270 วัน เจมส์มิลเนอร์ 16 ปี 356 วัน และเวนรูนี 16 ปี 360 วัน และเป็นคนที่สองที่อายุ 16 ปียิงประตูชัยในเกมพรีเมียร์ลีก คนแรกคือเวนรูนี่ทำได้แบบช่วยเอฟเวอร์ตันชนะอาร์เซนอล เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2002 ถือว่าเป็นกำเนิดดาวรุ่งขึ้นอีกคนนะคะ ตารางคะแนนหัวตารางที่ 1 อาร์เซนอล ที่ 2 สเปอร์ส ที่ 3 ลิเวอร์พูล ที่ 4 เชลซีตามลำดับส่วนแมนยูอยู่อันดับที่ 16 แข่ง 2 มีเพียง 1 แต้ม
ส่วนลีกที่น่าสนใจอีกนะครับ เริ่มกันที่เซเรียอาของอิตาลีนะครับ อูดิเนเซ่เสมอกับเวโรนา1-1 อินเตอร์มิลานถล่มโตเรโน5-0 ตารางคะแนนที่ 1 เป็นอินเตอร์มิลานนะครับ ที่ 2 นาโปลีน ที่ 3 โคโม ที่ 4 ยูเวนตุสนะครับ ส่วนลาลิก้าของสเปน แอตเลติกบิลบาวเฉือนชนะราโย 1-0 เซบีย่าแพ้ให้กับเคตาเฟ่ 1-2 ตารางคะแนนนะครับ ที่ 1 บียาเรอัล ที่ 2 บาร์เซโลนา ที่ 3 เรอัลมาดริดที่ 4 เคตาเฟ่นะครับ